คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถ้ามองไม่เห็นก็นักเตะทั้งหมดที่ซ้อมอยู่กับทีมตอนนี้
เปิด เปิด
มี
ใหญ่เลยก็ได้
เปิดจอใหญ่นะ ก็นี่คือรายชื่อที่เราก็ต้องบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน คาดว่าประมาณนี้ที่จะลงทะเบียน เดี๋ยวรอเว็บไทยลีกออกมา เดี๋ยวเราจะยืนยันอีกที ก็ผู้รักษาประตูใส่มาแค่สี่คน เพราะสุดท้ายคนที่ใช้งานจริงๆ ก็ไม่เกิน สี่คนนี้แน่นอน
อืม
เรายังไม่รู้ว่ากวินจะส่งชื่อหรือเปล่า แต่ต่อให้ส่งการที่จะกลับมาลงเล่นได้ก็เป็นอีกเรื่องนึง เรื่องผู้รักษาประตูก็ยังเป็นคำถามว่าเลขสองนี้เปิดมาจะใช้ใคร เพราะว่าเลขที่แล้วอย่างที่เราเคยคุยกันไปรายที่แล้วอะเลขแรกเราใช้ทั้งหมดสามคนเลยอะไรเงี้ยพีรพงษ์อะคือเพิ่งคือเป็นประตูที่มีประสบการณ์มากสุด เพราะอีกสองคนเป็นดาวรุ่งที่เพิ่งเดบิวต์ปีแรก ส่วนพีรพงษ์อะเจ็บยาว ก็เลยเพิ่งกลับมาจากอาการเจ็บยาว ตอนนี้ก็อยู่กับทีม ก็ต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วออกสตาร์ทจริงๆอ่ะจะใช้ใคร ส่วนกองหลัง แน่นอนต้องจัดแจซองไปอยู่เป็นสำรองของบิลง อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นเรื่องของโควต้า สองคนนี้ก็จะแข่งกันนะ ข้อดีก็คือเจ็บสักคนน่ะ
อืม
เราก็ยังมีแผงหลังเป็นตัวนอก ไม่ใช่ใช้ไทยล้วน
ใช่
ส่วนตัวไทยตัวที่ใช้งานแน่ๆก็คือธีรพัฒน์กับทรงวุฒิเป็นตัวหลักและชัดเจน ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดคนที่เป็นตัวเลือกเบอร์แรกก็คือธีรพัฒน์ที่เดบิวต์มาปีนี้แหละ แต่ว่าผลงานค่อนข้างชัดเจนว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งของเซนเตอร์คนไทยในทีมไปแล้ว แล้วก็มีดาวรุ่ง ถ้าใครติดตามเพจก็จะเห็นเราลงรูปอยู่ว่าเขาขึ้นมาซ้อมตั้งแต่ต้นมกราไหม กลับมาซ้อมไม่นานเนาะ เลขสองก็ขึ้นมาซ้อมเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ทีมก็ประกาศลงหน้าเพจไว้แล้วว่าดันก็คือดลชัยดีพุ่ม น้องเบสก็อายุ สิบเก้า ปี แบ็คขวามีโด ตัวจริงแน่นอนหายเจ็บแล้ว เชียพล อันนี้ก็เดบิวต์กับทีมไปแล้ว ดูรู้เลยว่าต่อให้ไม่มีโดเชียพลก็เล่นได้สบายๆในเรื่องของแบ็คขวา อีกคนที่เราคาดว่าจะส่งชื่อจิรวัฒน์จันทพงศ์ที่พูดไปก็คือแบ็คขวาที่ซ้อมอยู่กับทีมมาตลอด ซึ่งคล้ายๆชยพลนะ ไปเล่นแบ็คซ้ายได้เหมือนกัน อาจจะไม่ใช่บอลบอลชัวร์บอลแบ็คขวาธรรมชาติเหมือนชยพล แต่ แต่ผมว่าข้อดีที่เขามีมากกว่าก็คือเกมรุกที่วูบวาบกว่าแน่นอน ก็เป็นตัวเลือกที่เลือกใช้ได้ ส่วนทางซ้าย อันนี้เราเอาชยพลไปใส่ทางขวาแล้วเราก็เลยเบอร์หนึ่งเราก็เลยให้เป็นสถาพรแดงสีก่อนด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรมีโอกาสลุ้นเบียดตัวจริงเหมือนกันที่บอกว่าเบียดตัวจริงก็คือเบียดกับชยพลนี่แหละเพราะชยพลก็ยังจำเป็นสำหรับแบ็กซ้ายส่วนสุวิทย์ตอนนี้ก็ผมว่าหายโอกาสจะหายไปแน่ๆโอกาสลงเล่นน่าจะน้อยลงไปเยอะส่วนณัฐวัฒน์โทบ้านสงข่าวดีก็คือเท่าที่เห็นภาพเขาไม่ต้องผ่าตัดตอนแรกคิดว่าจะต้องไปผ่ายาวก็ตอนนี้ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บอยู่ก็ต้องดูว่าจะใช้เวลากี่เดือนก็อาจจะมีลุ้นกลับมามีชื่อในช่วงกลางเลกหรือหรือปลายเลกก็เดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวต้องบอกตรงนี้กันว่าเลกแรกสี่ตัวสี่ตำแหน่งเรามีแปดคนพอดีเป๊ะนะเท่ากับสองชุดพอดีนะแต่พอมีสิบเอ็ดคนก็คือเพิ่มขึ้นคุณคิดว่าไง
ที่เพิ่มมา โอเคจำนวนในเชิงปริมาณมันพออยู่แล้ว แล้วก็มองว่าในเชิงคุณภาพอ่ะก็ดีขึ้นกว่าเลกแรกนะ การได้ทั้งสถาพรทั้งอีแจซองอ่ะมันน่าจะช่วยเกมรับของทีมพอสมควรเลยแหละ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเป็นทีมที่รับเหนียวอะไรขนาดนั้นนะ
อืม
แต่ว่ามันก็ดูแบบมีตัวเลือกมีวิธีการอะไรที่แบบให้โค้ชได้ได้ใช้ได้อะยังไงโครงเดิมของเลกแรกเกมรับก็น่าจะไม่ได้เปลี่ยนเยอะหรอก อาจจะเปลี่ยนแค่ฝั่งซ้ายนั่นแหละที่สถาพรก็ต้องมาแย่งกับชัยพล คือไม่ใช่ว่าชัยพลไม่ดีแต่ว่าบางครั้งซ้ายบางทีเราก็ต้องการความธรรมชาติอะ
อืม
อย่างเวลาต้องการเกมรุกต้องการลูกคอจากซ้ายอะไรเงี้ย
อืมเลกแรกหลายเกมนะที่เปลี่ยนสวิตช์ลงมาแทนชยพลช่วงท้าย
บางครั้ง ใช่ ด้วยเหตุผลที่ว่าแบบอยากได้ซ้ายจริงๆเพื่อมา
สายธรรมชาติ
ใช่แต่ครั้งเนี้ยพอเรามีสถาพรเงี้ยอ่าเราก็ไม่จำเป็นต้องลงไปถึงสุวิทย์แล้ว
อืม
คือถ้าอยากจะถอดชัยพลก็สถาพรสองคนนี้แหละ ส่วนแบ็คขวาถ้าโดไม่เจ็บไม่แบนยังไงก็ต้องโดอยู่แล้ว
อ๋อ
เซนเตอร์
ขอขอเสริมตรงโดข้อหนึ่งอุ่นเครื่องแอบเห็นบางช่วงก็เอาโดขึ้นไปเล่นปีกขวาด้วยนะซึ่งถ้าใครจำมันได้ว่าคือโดอ่ะเป็นนักเตะที่พื้นฐานก็มาจากตัวรุกอยู่แล้วตอนอยู่เมืองทองรอบที่แล้วอ่ะช่วงสองพันสิบแปดที่ตัวรุกน้อยๆอ่ะโดก็ขึ้นไปเล่นปีกอยู่พักใหญ่นะ
เออ อืม เล่นกับเฮตี้
ก็ เป็นเป็นออปชั่นเลือกใช้แต่ตอนนี้ตัวรุกเยอะอยู่สิบเอ็ดตัวจริงโดก็คงไม่ได้ไปแตะตรงนั้นแต่ถ้าจำเป็นต้องดันโดขึ้นไปเล่นเกมรุกอ่ะเพราะว่าแบ็คขวาสำหรับผมหายห่วงนะชยพลกับธีรวัฒน์อ่ะ
ใช่ เป็นชัยพลจิรวัฒน์คือคนที่แบบอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงอะ แต่แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่า อุ่นใจอ่ะ คือถ้ามีสองคนนี้เป็น
ถ้าขาดโดแล้วสบายใจได้
ใช่ ถ้า ถ้าวันไหนไม่มีโดอ่ะ สองคนนี้แทนได้ อืม
ประมาณนี้ ถือว่าการหมุนสควอตของเราอ่ะ ในเซนเตอร์อะไรตรงนี้ทำได้สวยนะเลขนี้ ส่วนแบ็กซ้ายก็เป็นการแก้ปัญหาระยะสั้น
ใช่ นี้ พอใจ
ใช่ ยิ่งขวามีจิรวัตรขึ้นมาด้วย น่าพอใจ คู่กลางก็มีพิชาจับคู่กับธนวัฒน์ คิดว่าการที่ทีมเลือกซื้อโอโมริมาแล้วอ่ะ เป็นหมายเลขสิบอ่ะ นั่นหมายความว่าก็อาจจะต้องถอยธนวัฒน์ไปเล่นตรงกลางแทนที่ตำแหน่งของวีรเทพ ธนวัฒน์ก็เล่นได้หมดอะนะ ทั้งเบอร์สิบ เบอร์แปด
ใช่
ซึ่งถ้าเล่นคู่เนี้ย ก็จะต้อง drop กานาลิน ซึ่งกานาลินในเลกแรกสำหรับผมอะ เขาพัฒนาตัวเองในปีนี้ จนใช้คำว่าเป็นแข้งตัวหลักของทีมที่แบบวันไหนลงตัวจริง ก็ไม่รู้สึกว่า เอ้ย เมืองทองใช้ ใช้ชุดตัวสำรองหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่ากานาลินใช้คำว่าไงเดีย ก็คือเป็นตัวจริงไม่เขินๆ ถ้าธนวัฒน์ขึ้นไปเล่นข้างบน หรือถ้าธนวัฒน์ยังลงไม่ได้ กานาลินคู่วิชาก็เป็นคู่ตัว ก็ถือว่าเป็นคู่ตัวจริงเนาะ
ใช่
และอีกคนที่ทีมก็ยังใช้งานเยอะอยู่ ก็คือธีรพลเยาะเย้ย เป็นแข้งที่อาจจะไม่ได้สร้าง Impact ให้กับทีมเยอะแล้ว ไม่ใช่ดาวรุ่งอะไรเงี้ย แต่ก็เวลาทีมเหลือขาดเหลืออะไรอ่ะ ก็จะส่งธีรพลลงไปช่วยอุดรอยรั่วได้ เพราะว่าเป็นนักเตะที่มีความนิ่ง แล้วก็อีกคนที่น่าสนใจและคิดว่าควรจะได้โอกาสมากๆ
อืม
ก็คือคณะคำยก ที่ฤดูกาลนี้เลกแรกหนักไปทางลงเล่นตัวรุก เพราะว่าตอนแรกที่เราคุยกันนะ เสียซาดอไป มาริโออ่ะเป็นคนจับขึ้นไปเล่นเบอร์สิบเลย ซึ่งสุดท้ายก็พอเปลี่ยนโค้ชโอกาสเขาก็หายไป พอได้กลับมาลงเล่นบ้างก็จะเป็นสำรองตัวรุกอะไรเงี้ย แต่ตำแหน่งที่ดีที่สุดของ ซี โฟร์ ที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กอะนะ ก็คือหมายเลขแปดนั่นแหละ ลงเล่นตัวล่าง ผมว่าเขาเล่นได้เนียนกว่าเบอร์สิบด้วยซ้ำ
ใช่
ก็อยู่ที่ว่าจะมีโอกาสตรงตรงไหน ยิ่งจริงๆถ้าวางเขาเป็นตัวเลือกหลักในเลขสองเลย ก็ก็ได้นะ พูดตรงๆใช้ได้ ถ้ามาริโออยู่ผมว่ามาริโอเลือกอย่างนั้นแน่นอน แต่แต่ตอนนี้ก็มีตัวเลือกอื่นที่เยอะเหมือนกัน เขาก็ต้องเบียดกับธีรพลนี่แหละ ผมว่าว่าใครจะได้ลงก่อนในตัวเลือกรองลงมา ถ้าทีมต้องการเกมรุก ส่วนอีกสองตัวเป็นนิติศักดิ์อนุรูลแล้วก็ธีรพัฒน์นันทโกวัฒน์อันนี้ก็เป็นดาวรุ่งในทีม โอกาสลงเล่นน่าจะยาก ธีรพัฒน์นี่ก็คือขึ้นมาพร้อมกับโดนาชัย ขึ้นไปที่กลางรุก ความหวังในระยะยาวของเลกนี้อย่างที่บอกไปโอโมริ playmaker ของแท้ แล้วก็ตัวเลือกรองลงมาก็มีปุรเชษฐ์ทอดสนิท แล้วก็มีปียนัททอดสนิทคนน้อง ปุรเชษฐ์เนี่ยเราก็คาดหวังเหมือนกัน ว่าจะมีโอกาสได้เล่นเยอะกว่าเลกแรก ปุรเชษฐ์กับคานะเนี่ย ถ้าไม่ดันตอนนี้ก็ไม่รู้จะดันตอนไหนแล้วเนาะ
เออ
อ่ะ ปีกซ้ายแน่นอนวิลเลียมพ็อปจอง ถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่ได้ย้ายโอโมริมาเล่นปีกซ้ายอ่ะ ผมว่าพ็อปก็จะปีกซ้ายยาวๆ แต่ถ้าโอโมริสมมติเอากลางคนอื่นลงนะ แล้วโอโมริเล่นปีกซ้ายอ่ะ พ็อปถึงจะย้ายไปขวา ก็ประมาณนี้ สำรองก็ใส่เป็นวงศกรไว้ เล่นในทุกตำแหน่งเหมือนกัน ปีกซ้ายกลางรุกหรือตัวกลาง แต่คิดว่าเลขสองคงไม่ต้องลำบากลงไปเล่นแบ็คละ ดูจากขุมกำลังกองหลัง ส่วนขวา เลขแรกเราใช้เป็นเจริญศักดิ์ตลอด แต่พอตรงนี้เลขสองตัวผู้เล่นเพิ่มขึ้นมา ก็เลย ก็เลยใส่เป็นปรเมศไปก่อน เพราะอุ่นเครื่องล่าสุด ปรเมศก็ออกสตาร์ทตำแหน่งปีกขวา จริงๆปรเมศเล่นได้ทุกตำแหน่งนะ ตัวรุก ปีกซ้าย ปีกขวา หน้าเป้า แล้วก็หน้าต่ำเหมือนที่เล่นในเลขแรก เจริญศักดิ์ก็ยังอยู่กับทีมก็เป็นตัวเลือกที่แบบ เป็นเลขแรกก็ใช้คำว่าเป็นตัวจริงนั่นแหละ แต่ว่าถ้าสมมติว่าชุดนี้ออกมาฟอร์ม ฟอร์มดีทุกคนแล้วลงตัวเหมือนในรูปนี้ เจริญศักดิ์จะเป็นตัวสำรอง กลับไปเป็นตัวสำรองเหมือนเลขสองปีแล้วก็ ก็ไม่แปลกนะ ก็ต้องรอดูการเลือกใช้อะไรเงี้ย ส่วนหน้าเป้าแน่นอนมีสเตฟานเชโปวิชยังอยู่กับทีมก็ต้องยืน เพราะว่าเป็นตัวต่างชาติ เราก็ยังหวังเรื่องลูกกลางอากาศได้อยู่ ส่วนตัวสำรองที่ใส่มาคือไม่มีเลย แต่ตัวเลือกรองลงมาก็คือปรเมศนั่นแหละ ถ้าวันไหนเชโปวิชลงไม่ได้อะปรเมศก็ต้องขยับไปเล่นหน้าเป้า ภาพรวมว่าไง
รู้สึกมันยังคาดเดาอะไรค่อนข้างยาก
จริงๆเดายากเนาะ เดาตัวจริงยาก
ใช่ เพราะว่าความที่วีระเทพไม่อยู่แล้ว ก็
อืม
ไม่รู้ว่าทีมจะเล่นแบบเดิมได้หรือเปล่า แล้วก็การมาของโอโมริ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าทีมจะให้ยืนตรงกลางหรือว่าจะให้ออกไปเล่นปีก ก็ต้องดูอีกว่าพอธนวัฒน์มาแทนวีระเทพอ่ะ จะเล่นกับพิชาได้ยังไง หรือดีไม่ดีธนวัฒน์อาจจะเล่นกับการนรินทร์ดีกว่า อันนั้นเราก็ไม่รู้
ตัวข้างบนเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่แบบเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งแบบไม่ซ้ำกันสักนัดไปเรื่อยๆก็มีโอกาส
ใช่คือ หนึ่งคนมันยืดหยุ่นมากข้างบนของเราตอนเนี้ย ธนวัฒน์เล่นได้ทั้งเบอร์แปด
อืม
เบอร์สิบ โอมาริก็ได้เล่นทั้งเบอร์สิบ ได้ทั้งปีก ปรเมศก็ได้ทั้งปีก ได้ทั้งกองหน้า เปลี่ยนแค่ตัวเดียวมันสามารถโยกได้เยอะมากข้างบนตอน
จริงๆ ก็เล่นได้ แต่แต่
<chuckles>
แต่ส่วนตัวคิดว่าเลขสองตัวรุกกลับมาเยอะแล้ว พิชาน่าจะไม่ต้องขึ้นไปเล่นข้างบนแล้ว
ใช่ ไหนจะมีปุ
เพราะว่าเพราะว่าเสียวีระเทพไปด้วย ยังไงพิชาก็ต้องเป็นตัวยืนของกลาง เอ่อ ถือว่าในแง่ของจำนวนก็เพิ่มขึ้นมาเยอะ ส่วนในแง่ของคุณภาพอะ จะพูดว่าดีกว่าเดิมก็ไม่ได้ เพราะว่าแน่นอนมันมีแผลก็คือเสียวีระเทพ แต่สิ่งที่เพิ่มก็คือได้เพลย์เมคเกอร์มาสักทีก็คือโอโมริ
ใช่
ส่วนธนวัฒน์เนี่ยก็ยังต้องรอการพิสูจน์ ซึ่งถ้าสามารถ ขึ้นมาเป็นตัวหลักได้เลย ก็เท่ากับว่าเหมือนเราได้ของใหม่ในแง่ของคุณภาพมาทั้งธนวัฒน์ทั้งโอโมริ ก็จะเป็นสองคน ก็ถือว่าน่าสนใจ แต่ แต่มีข้อติงข้อหนึ่งก็คือจริงๆอ่ะ อยากให้รู้ อยากให้ทีมมีกองหน้าที่เป็นกองหน้าหมายเลขเก้ามากกว่านี้ พอทีมไม่ได้เสริมหน้าต่างชาติหรือไม่ได้อะไรเข้ามาเลยอ่ะ แล้วปรเมศก็ไปเล่นตำแหน่งอื่นอยู่เป็นประจำอ่ะ จริงๆอยากเห็นหมายเลขเก้าที่เป็นคนไทยที่แบบไม่ใช่ว่าระดับตัวจริงเอาดาวรุ่งก็ได้ขึ้นมาอยู่ในสควอตเหมือนกันนะ ถือว่าถ้าเอาภาพรวมของขุมกำลังทีมอ่ะ ผมว่าเลขสองดีกว่าเลขแรกนะ ถ้าเอาแบบภาพรวมสควอตอ่ะ ไม่ได้พูดถึงแค่สิบเอ็ดตัวจริงนะ ส่วนสิบเอ็ดตัวจริงอ่ะจะดีกว่าเดิมไหม มันยังตอบไม่ได้ มันเสียวีรเทพ ยังไงมันก็แผลใหญ่
อืม มัน
ก็ต้องดูว่า
ต้องมาลุ้นตรงนี้
ธนวัฒน์ โอโมริ
ลุ้นธนวัฒน์
ว่าจะเป็นยังไง